กรทองนำโชค ที่นี่มีศาลเจ้าพ่อแสมผู้ แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าไปทางไหนเอาเจอป้ายแล้วครับ เขาจะมีป้ายบอกศาลเจ้าพ่อแสมผู้ เดินไปอีกสองร้อยเมตร ส่วนถ้าจะไปต้นแสมยักษ์ก็หกร้อยเมตร ไปเรือรบหลวงประแสก็สองกิโลครับ คนแก่เดินไม่ไหวครับเอาศาลเจ้าพ่อแสมผู้นะครับ โอ้เข้ามาแล้วร่มเย็นครับ ร่มไม้ชายคาแห่งต้นโกงกาง อีกร้อยห้าสิบเมตรมีเรือล่องชมธรรมชาติ ค่าบริการท่านละห้าสิบบาท แล้วก็มีเสียงนกร้องส่งเสียงท่ามกลางธรรมชาติ โอ้ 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 แต่เขาอยู่ไหนนะนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อืม เอ๊ ย้อนไปอีกย้อนไปสักประมาณ สิบสองปีอะครับ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่ที่ระยองนี่ดีมากเลยครับ แต่ปัจจุบันนี่ ขนาดยันวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่มีคนมาครับ ถ้าท่านผู้ติดตามรับชม พอมีกำลัง พอมีเวลา ก็มาเที่ยวได้นะครับ เป็นป่าชายเลน อันทรงคุณค่า เวลาเดินนี่จะช้าหน่อยนะครับ เพราะต้องมองตามพื้นด้วยครับ พื้นเขาเป็นพื้น พื้นไม้กระดานนะครับ กลัวเพราะเคยมีอยู่ เรื่องหนึ่ง ที่วัดโขดหอยแต่อาจารย์ลุงไม่เป็นไรมาก ก็ ก็เจ็บพอสมควรนะครับสะพาน ตัวนี้ก็เลยจะกลัวๆหน่อย พลาดพลั้งไปเดี๋ยวจะไม่คุ้มครับ เจอแล้วครับศาลเจ้าพ่อ เห็นสีแดงๆอยู่ภายในข้างหน้า ลูกจะเข้าไปวันทา ขอเจ้าพ่อแสม ผู้ ได้โปรดเมตตากรุณา ขอลูกและช่อง Tour Temple Mutelu ให้เดินทางปลอดภัย นะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีด้วยครับ วันนี้ที่ถ่าย ทำวิดีโอเป็นวันที่ หวยออก เพื่อจะมีโชคมีลาภมั่ง ทำบุญมาก็เยอะแล้ว ปลอดภัยครับปลอดภัยไม่ต้องกลัว แล้วก็จะมีเหล่าฝูงปลาเยอะมากเลยนะครับ มีเหล่าฝูงปลาเยอะมาก ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ โอ้ ไม่ได้พกขนมปังมาเนี่ย
อืม อ๋อมีคุกกี้
โอ้อย่างเยอะอย่างเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะแบ่งให้แต่มันมีน้อยดิมีคุกกี้ โอ้ น้ำใสอย่างกระต่ายตั๊กแตนเลยโอ้มีอาหารปลาขายด้วยสิบบาทเดี๋ยวเราจะมาทำทาน นี่ครับ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมานะ
โอ้ย โอ้เขามีทางเดินเลาะยาวไปเลยนะ เออ วันนี้ มาไหว้เจ้าพ่อแสมผู้ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล เนี่ยครับ ศาลเจ้าพ่อแสมผู้ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ประจำพื้นที่ของอันเป็นที่เคารพรักของ ชาวบ้านประแส ส่วนอันนี้ก็ ศาลใหม่หรือไง เพราะเมื่อกี้อ่านที่ป้ายก็มี ศาลเจ้าพ่อแสมผู้วังทอง ครับเดี๋ยวอาจารย์ลุงขอไหว้ เคารพท่านก่อนนะครับ เนี่ยครับ ต้นสมต้นแสมผู้ต้นใหญ่ มีทั้งหมดสี่ต้นนะครับซึ่งเป็นต้นโบราณ แต่อีกสามต้นอาจารย์ลุงยังไม่เห็น ก็จะมี ชาวเรือชาวบ้านประมงท้องถิ่นแห่งปากน้ำประแส จะมาบนบานศาลกล่าว ว่าเมื่อออกเรือแล้วขอ ให้ได้จับปลาจับ สัตว์ น้ำทางทะเลมาซึ่งเขาประกอบอาชีพ ให้ได้เยอะๆให้ได้มากมายแล้วเขาก็มาแก้บนนะครับ ส่วนศาล เจ้าพ่อแสมผู้เหมือนกันครับ ก็ เขาก็บนบนบานศาลกล่าวไว้ให้ว่าให้ออกทะเลครั้งนี้ได้ สัตว์น้ำ อาหารทะเลมาจำหน่าย อย่างมากมายแล้วเขาได้ได้ ก็สมความปรารถนาของเขา นี่อาจารย์ลุงก็ได้ จุดธูปหอมสักการะบูชา พระองค์เจ้าพ่อ ศาลเจ้าพ่อแสมผู้แล้วนะครับ อันนี้คือศาลเก่านะครับ ปีนี้ปีมังกรทองด้วยครับ นับว่าเป็นมงคล ต่อ กิจที่เราออกมาท่องเที่ยวถ่ายทำวิดีโอ มังกรทองนำโชค อันนี้ก็คือศาลหลังใหม่นะครับ ซึ่งสร้างคู่กับศาลหลังเก่า เนี่ยครับ ก็จะมี ประวัติเท่าที่อาจารย์ลุงทราบนะครับ เราสืบต่อขึ้นมาตั้งแต่สมัยกาลนานแล้ว ศาลเจ้าพ่อแสมผู้เรื่องเล่าเจ้าพ่อแสมผู้ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในชุมชนเคารพบูชา นะครับ พร้อมทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้สภาพสิ่งแวดล้อมธรรมชาติของป่าชายเลน แห่งสะพานทุ่งโป่งทองและป่าชายเลนแสมผู้ ซึ่ง แต่ก่อนยังไม่พัฒนาถนนหนทางแถบนี้จะ เงียบสงบระวังเบงมากนะครับ แล้วก็จะมีทางเดินต่อไปยังเรือรบหลวง ประแสนะครับอีกแต่ต้องเดินไปประมาณอีกสองกิโลกว่าถึงสามกิโลนะครับ แล้วก็นี่ <coughs> เห็นไหมครับมีปลาเข็มทะเลด้วย ปลาเข็มทะเล เนี่ยแหละครับปลาเข็มทะเล ขนาดตัวยาวประมาณเท่าหกนิ้วครับ เท่าห้าหกห้าถึงหกนิ้วของไม้โปร ไม้นะครับ เขาก็จะตัวใหญ่กว่า กว่าปลาเข็มน้ำจืด ปลาที่นี่เยอะครับ เห็นไหมครับ ปลาเยอะแยะเลย เนี่ยครับนี่คือท่าเรือ เดี๋ยวไว้มีโอกาส อาจารย์ลุงก็จะพามานั่งเรือและถ่ายทำต่อนะครับ สำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ช่อง Tour Temple Mutelu แอด Tour Temple ห้าสิบหกขอขอบใจและขอบคุณท่านผู้ ติดตามรับชมทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ